พอคะมีตอนนี้คนสังเกตว่าเราเหมือนไปไหนมาไหนกับน้องเดียน่าบ่อย
อ๋อ
ลงรูปในไอจีบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ลงรูปในไอจีบ่อยใช่ไหมครับ ก็พอดีจริงๆหลังๆเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าลงรูปเนี่ยเพราะว่าวันเกิดพี่หยี
อืม
เราก็เลยผมไปเซอร์ไพรส์พี่หยีเพราะว่าใกล้ๆกันพอดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมีรูปได้ลงให้แฟนๆดูว่าจริงๆแล้วแฟนๆอาจจะคิดถึง
อืมจริงๆได้มีการติดต่อกันบ้างไหมคะกับน้อง
ฮะ ติดต่อก็จริงๆไม่ค่อยได้คุยนะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานกันไปแล้วก็เหมือนแบบโอเคถ้าเจอหรือว่ามีแบบอย่างวันพิเศษพิเศษคืออย่างวันเกิดพี่หยีอะไรเงี้ยเราก็จะทักทายคุยกันบ้างนิดหน่อย
เราคุยกันยังไงคุยไลน์หรืออะไรไหมคะ
ก็คุยไลน์ครับไม่คุยไลน์
เพราะเมื่อวานนี้มันมีข่าวว่าแบบท็อปก็มีข่าวว่าจีบเดียร์น่าเหมือนกัน
อืมผมก็ไม่ได้จีบครับถ้าจีบก็จีบไปนานแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมถ้าจีบก็คงจีบตั้งแต่แบบถ่ายละครด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันมีข่าวกับพี่โป๊ปด้วยน้องเดียน่าเรากลัวจะแบบผิดใจกับพี่โป๊ปไหมคะ
ครับ เอาพี่ภพสรุปเขาจีบอะครับ
เขาเขาก็คุยเขาบอกว่าคุยเออ
มีข่าวว่าจีบว่าคุย
อ๋อก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปจีบเดียน่าอะไรผมก็ไม่ทราบเราจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะผมก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไง
กับเดียน่านี่คือไม่จีบหรือยังไม่ได้จีบคะ
ดีน่าก็เป็นน้องสาวมากกว่าครับเราก็เหมือนแบบ คือใหม่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เราก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนฝ่าฝ่าฟันความแบบเออเฮ้ยเล่นได้เล่นไม่ได้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนิทกันเป็นแบบพี่น้องมากกว่าครับ
อืมลุ้นขึ้นไหมคะกับน้อง
หรือว่าเรา
รุนขึ้นไหมผมว่าจริงๆก็ไม่ไม่ไม่น่านะครับเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าน้องเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็ขยันมาก
หรือว่าเราคุยกับใบเฟิร์นอยู่เราเลยแบบเกรงใจใบเฟิร์นหรือเปล่า
อ๋อนี่จริงๆก็ก็ไม่เกี่ยวครับ ฮะ
เคยยังคุยอยู่บ้างไหมคะตอนนี้
ไม่ค่อยได้คุยครับไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าเขาก็ยุ่งของเขาผมก็ทำงานของผมไป
อืม อืมแล้วตอนนี้คุยกับใครคะ
ตอนนี้ก็จริงๆก็เพื่อนเพื่อนมากกว่าครับอยู่กับเพื่อนเพื่อนมากกว่าครับ
มีใครเป็นพิเศษไหมครับที่แบบว่าแบบสนิทพิเศษอะไรอย่างเงี้ยจีบดูดู
จีบอยู่หรือดูดูอยู่อะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแก๊งกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะเราเวลาเรามีปัญหาหรือว่าไม่สบายใจอะไรเราก็จะไปแชร์กัน
อืมอืม อืมอืมที่เราไม่บอกว่าเรามีคุยคุยกับใครหรือจีบใครเป็นเพราะเรากลัวแบบกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กลัวกระแสครับแต่แต่ส่วนใหญ่เขาก็คงกลัวผมเพราะว่าจากบทศิวาอะไรอย่างเงี้ยแบบเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราก็เลย เราเองตรงจุดนี้เราก็อยากจะแบบทำงานซะมากกว่าด้วยอะไรเงี้ยครับเน้นเน้นไปที่การโฟกัสเรื่องการทำงานแล้วก็ช่วงนี้เราก็ต้องเวิร์กช็อปก็ต้องอะไรไปการ การจะเขาเรียกอะไรแบ่งสมาธิไปไปในเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะยังเร็วไปพอสมควรแต่ว่าเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเอ๊ะต่อไปมันอาจจะมีคนน่ารักน่ารักดีๆเข้ามาก็ได้แล้วก็มันจะอาจจะเป็นไปได้ครับ
ก็คือโสดสนิทตอนนี้
ครับ
โสด
ครับโสดครับ
จริง
ไม่ได้สั่งห้ามนะครับ
จริง